สวัสดีครับ ชาว FIFA Online 3 ทุกท่าน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ แก้ Error จอยเวลาตอนเข้าเกมแบบถาวรนะครับ วิธีแก้ตรงนี้จะใช้ได้เฉพาะกับ จอยที่ใช้ driver เดียวกับ Xbox นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไปที่ Start นะครับ Device and Printer โอเค คลิกขวาที่จอยของเรานะครับ ไปดูที่ Game Controller Setting นะครับ ครับ อันนี้คือผมเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ เป็น Controller Xbox 360 for Windows นะครับ กดโอเคครับ เราคลิกขวาอีกทีครับ ไปที่ Property ครับ ไปที่ Hardware แล้ว เลือกที่ชื่อจอยของเรานะครับ อันนี้คือผม เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว Xbox 360 Controller for Windows จะเป็น ชื่อ driver ของจอยของเรานะครับ เลือก Property ครับ ไปที่ Detail แล้วก็ เลือก Hardware ID นะครับ ให้จำตรง เลขนี้ไว้นะครับ คือมันจะไม่ตรงกันทุกคนนะครับ หรือเราเปิดทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะไป วิธีแก้วิธีเปลี่ยนชื่อของจอยนะครับ กด Start ในช่อง ค้นหานะครับ เราพิมพ์คำว่า REGDIT ครับ REGDGEDIT นะครับ ตามนี้เราก็คลิกเข้าไปครับ แล้วเรา ค้นหา จอยของเรานะครับ ที่จะเปลี่ยนชื่อจอยนะครับ จะมี2ตำแหน่งนะครับ ให้เลือกอันแรกให้เลือก HKey Current User นะครับ แล้วไปที่ System นะครับ เลือก Current Control Set นะครับ ไปที่ Control นะครับ แล้วเลือกที่ Media Property นะครับ แล้วก็เลือกที่ Private Property นะครับ เลือกที่ Joystick นะครับ ไปที่ OEM นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ย่อย หลายอย่างหลายอันหลายตัวนะครับ ให้เลือกโฟลเดอร์ที่ ตรงกับชื่อ driver ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือ ของผมก็จะเป็นตัวนี้ เลือกไป ให้แก้ชื่อตรงนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนตามผมเลยนะครับ Controller Xbox 360 for Windows นะครับ ให้พิมพ์ ตามนี้ให้ตรงทุกตัวนะครับ ถ้าพิมพ์ ต้องพิมพ์ตรงทุกตัว คือทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก ให้ตรงตามนี้เลยนะครับ ไม่งั้นคือมันก็จะเด้ง error เหมือนเดิมนะครับ โอเค นี่ผม copy ไปเลย เพราะต้อง ใช้อีก ไปใส่อีกอันนึง โอเค เสร็จแล้ว เข้าไปอีก ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น HKey Local Machine System Current Control Set 001 Control Media Property Media Property Private Property แล้วก็ Joystick OEM แล้วไปที่โฟลเดอร์ที่เป็น ตรงกับจอยของเรานะครับ 0 4 2นี่ของผม นี่ครับ ก็เปลี่ยนชื่อกันเหมือนกัน กดโอเคครับ โอเค แล้วก็ปิด หน้าต่างไปเลยนะครับ ทีนี้ลองเข้าเกมดูครับ ถ้าพิมพ์ตรงกับเหมือนผมทุกตัวนะครับ พิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่อะไรเหมือนกันกับผมก็ สามารถเข้าเกมได้เลยทันทีนะครับ อันนี้จอยผมเสียบคาไว้เลยนะครับ ไม่มีการถอดจอยนะครับ เด้งไม่เด้ง นี่ครับ ไม่มีเด้งนะครับ ฮะเข้าเกมได้ปกติฮะ จอยเล่นได้ปกติเลยครับผม โอเค ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยยังไงก็ มา เม้น ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับผม ติดตรงไหนขัดติดขัดตรงไหนยังไง ทำไมจอย เล่นไม่ได้เหมือนเดิม เดี๋ยว ผมมาตอบให้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับ